เหลี่ยมอย่างนี้นะคะแล้วทีนี้เวลาเราเย็บเนี่ยตัวนี้ไม่ต้องเดาเลยเวลาวางเหลี่ยมอย่างนี้ปุ๊บเวลาเข้าปุ๊บก็ตัวนี้เย็บ
อ๋อค่ะ
ปิดขึ้นมาพอปิดขึ้นมาเสร็จแล้วนะคะเราก็จะใช้อาจจะเอาหนูว่าเข็มหมุด อันนี้เย็บเข้ามาอย่างนี้ นะคะ เย็บครั้งที่หนึ่ง หมดผืนเลยนะ
ค่ะ
ถ้าไปถึงตรงโค้งก็พับไปตามโค้งเลยแต่ว่าบางทีบางบางทีโค้งเนี่ยเวลาเราพับตามโค้งเนี่ยบางทีมันไม่ไปก็ใช้กรรไกรสามารถที่จะปิดได้นะคะ
พับตามรอยเข็มหมุดใช่ไหมคะอาจารย์ริมๆนี่ใช่ไหม
อย่างเงี้ยใช่ค่ะแล้วเราก็เย็บตามนี้นะคะเย็บตามนี้ ถ้าเกิดว่าเราเย็บใหญ่ตะเข็บเวลาเราพลิกกลับมามันก็จะใหญ่อันนี้เย็บครั้งที่หนึ่งพอเย็บครั้งที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็คลายออกเห็นไหมคะจะเป็นแบบนี้ พอเป็นแบบนี้เสร็จเนี่ยตะเข็บเป็นอย่างนี้เย็บปิดนี้เลยค่ะครั้งที่สอง ตัวนี้เราเย็บแล้วตามเข็มหมุดก็คือเส้นที่เราเย็บแล้วเดี๋ยวเย็บครั้งที่สองก็เย็บที่เส้นนี้
อ่าค่ะ
นะคะ นี่ไงเย็บครั้งที่สอง ก็จะเป็นตัวนี้เพราะฉะนั้นที่ครูบอกว่าออกมาเนี่ยมันจะเหมือนตะเข็บคู่ ก็จะมีเส้นนี้กับเส้นนี้แต่ว่าหันกลับมาข้างเนี่ยมีตะเข็บเดียว
อ่าค่ะ
อย่างนี้เขาก็เรียกเข้าถ้ำแต่เข้าถ้ำอย่างนี้เขาจะไม่เย็บกับชีฟองเขาจะเย็บกับเสื้อผ้าแนวประมาณอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยเวลาเย็บเย็บยีนก็ก็เย็บในลักษณะนี้ยีนที่เราเย็บตะเข็บเข้าถ้ำ ขากางเกงยีนเนี่ยก็ใช้วิธีนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าหนูเย็บชีฟองไม่ได้ ชีฟองผ้ามันเนื้อ